ความรักดีๆ หาได้จากที่ไหนคะบนโลกออนไลน์นะคะ เราก็คุยกับคนที่เราชอบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็ว่าเราชัดเจนแล้วนะ แต่ทำไมความรักของเราไปไม่ถึงไหนสักทีคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบเจอกันในรูปแบบของคลิปนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะสอบถามมาว่าเราจะเจอความรักดีๆบนโลกออนไลน์ได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้เพื่อนๆนะคะที่ติดตามกันอยู่ณตอนนี้นะคะ กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเรามาเข้าเรื่องกันนะคะสำหรับคำถามที่ว่าทำอย่างไรเราจะเจอความรักดีๆได้บนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งหลายคนนะคะมองข้ามมากๆเลยว่าการที่เราอยากได้ความรักดีๆ แต่ว่าเรามองข้ามปัจจัยที่เป็นปัจจัยสำคัญมากที่สุดนั่นก็คือตัวเราเองนั่นเองค่ะ วันนี้อยากให้เราทุกคนนะคะมาสำรวจตัวเองค่ะว่าเมื่อเราอยากได้ความรักดีๆ เราจะต้องสำรวจตัวเราเองก่อนนะคะว่าปัจจัยที่เรามีอยู่นั้นนะคะ ต้นทุนที่เรามีอยู่นั้นเรามีมากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณคิดว่าความรัก ที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะต้องสำรวจทัศนคติของตัวคุณเองก่อนค่ะว่าคุณต้องการความรักแบบไหน ความรักที่คุณต้องการเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตวันข้างหน้าของคุณต้องการอย่างไร บางคนนะคะเราเนี่ยมองแล้วก็ตั้งสเปคเอาไว้สูงมากๆเลยนะคะ สูงจนเราเนี่ยไม่ได้มองตัวเองเลยว่าเราควรค่ากับสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่า เราไม่อยากจะให้คุณดูว่าคุณมีวุฒิการศึกษาอะไรคุณจบอะไรมา สิ่งที่เราอยากให้คุณตระหนักถึงนะคะ มันไม่ใช่ข้อพวกนี้นะคะ แต่นั่นคือการที่คุณมีการยกระดับจิตใจของคุณหรือยังนะคะ หรือพัฒนาตัวคุณเองหรือยัง ถ้าอยากได้ของดีอยากได้สเปคสูงๆนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเราเองภาษาคุณได้ไหมนะคะ การที่คุณจะขวนขวายหรือคุณมีปฏิภาณไหวพริบหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะสำคัญมากๆเลยสำหรับการที่เราจะต้องการความรักที่ดีนะคะ เราอย่าไปวอกแวกว่าเราจะต้องเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้ต้องการที่จะเป็นเหมือนคนอื่นโดยที่เราไม่ได้มองตัวเราเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การหาคู่ออนไลน์ เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักตรงนี้ให้มากๆค่ะ ทัศนคติที่มีต่อความรักนะคะ อยากได้ความรักดีๆที่จริงใจ เราก็จำเป็นที่จะต้องจริงใจกับเขาก่อนเช่นกันนะคะ ข้อที่2นะคะ คุณดูแลตัวเองดีหรือยังนะคะ คุณรักตัวเองเป็นหรือยังนะคะ การที่เราจะไปมีความรักเราต้องการให้คนอื่นเขามาดูแล take care เรานะคะ อยากจะบอกให้คุณรู้นะคะว่าจริงๆแล้วตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีคู่ชีวิตมีผู้ชายที่เข้ามาดูแลเราในส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะสำคัญมากๆเลยคือเราจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่เอาตัวเองไปเป็นภาระเขานะคะ ตราบใดที่เขานะคะรักเราแน่นอนว่าเขาก็เต็มใจที่จะดูแลเรา แต่มีไม่กี่คนหรอกค่ะที่เขาจะเต็มใจดูแลคุณตลอดไป ถ้าคุณไม่พยายามนะคะ ไม่แสดงออกว่าคุณพยายามนะคะ มีความพยายามเพราะเวลาที่เรารักกันนะคะ ช่วงรักกันน้ำต้มผักยังว่าหวานนะคะ แต่เมื่อความรักมันจืดชืดนะคะ ถ้าคุณงอมืองอเท้าไม่ทำอะไรเลยนะคะ แน่นอนว่าความรักดีๆบางครั้งที่มันอยู่ในมือของคุณแล้วมันอาจจะหลุดลอยไปก็ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้ารักเข้ามาแล้วรักษาให้ดี ถ้ารักยังไม่มาพยายามทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ แล้วก็พยายามมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ว่าเราจะต้องเจอความรักดีๆแน่นอนค่ะนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่คู่ควรสำหรับสิ่งดีๆเท่านั้น สุดท้ายนะคะ อย่าดูถูกตัวเองนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักดีๆ อยากให้คนอื่นเขารู้สึกดีกับคุณ อยากให้คนอื่นเขายกย่องในตัวคุณนะคะ สำคัญเลยจะต้องภูมิใจตัวเองนะคะ อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด หลายคนชอบดูถูกตัวเองนะคะ ว่าเรียนมาน้อย ว่าไม่มีความรู้ ว่าไม่ฉลาด ว่าโง่ คำพูดพวกนี้นะคะ อย่าให้หลุดออกจากปากเลยเชียวนะคะ จงชมตัวเองค่ะ ชมตัวเองทุกวัน ฉันสวยจัง ฉันเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าจัง ฉันเป็นผู้หญิงที่เก่งจัง ฉันมีความพยายามจังนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้ยกนะคะ ยกจิตใจของคุณให้สูงขึ้นนะคะ แล้วมันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ในการที่คุณจะเดินทางในสายนี้ เวลาที่คุณชมตัวเองนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราเหลิง แต่เราชมตัวเอง เพราะว่าเรารักตัวเองนะคะ เราชื่นชมตัวเราเองนะคะ บางคนมีความอดทนมากเลย มีความพยายามมากเลย หนักเบาเอาสู้นะคะ บางคนสู้ชีวิตมาแล้วมากมาย ตรงนี้แหละค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องหาข้อดีของตัวคุณเองให้เจอ แล้วคุณก็จะต้องหยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาเวลาเขาโฆษณาใช่ไหม เขาก็จะโฆษณาแต่สิ่งดีๆใช่ไหม เราก็เช่นกันเวลาเราจะโปรโมตตัวเองนะคะ เราก็จะเป็นที่จะต้องยกข้อดีของเราขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็รู้ค่ะว่าข้อไม่ดีของเราคืออะไร ดังนั้นเมื่อเรารู้ตัวว่าข้อไม่ดีของเราคืออะไร เราก็พยายามที่จะลดมันออกไปนะคะ ลดแล้วก็ตัดมันออกไป แล้วก็ให้เราเหลือข้อที่ดีที่สุดแน่นอนว่าไม่มีใครดี perfect 100% นะคะ ดังนั้นนะคะ ยิ่งถ้าเรา รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเรามีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะคะเราจะได้ปรับปรุงตัวได้ถูกเห็นไหมคะไม่ยากเลยถ้าคุณจะมาเดินสายฝอจะหารักออนไลน์นะคะแน่นอนว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็ทริคสำคัญมากๆเลยขอให้คุณมีความสุขในการหาคู่นะคะอย่าจ้องแต่นั่งนับวันรอเนื้อคู่ฉันจะมาเมื่อไหร่เนื้อคู่ฉันมาหรือยังผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยฉันอยากไปอยู่กับคนคนนี้คุยกันได้ 2-3 วันว่าเขาเป็นแฟนเราแล้วก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นนะคะทำใจให้กว้างเปิดใจให้กว้างแล้วก็พยายามที่จะฝึกพัฒนาภาษาของเราก่อนเมื่อคุณพัฒนาภาษาของคุณเก่งแล้วคุณมีจริตจักร้านแล้วคุณกล้าและมีความกล้าที่จะวิดีโอคอลได้กับทุกๆคนแล้วคุณมีความมั่นใจและ ความมั่นใจของเรานะคะมันจะเกิดขึ้นทุกๆครั้งที่คุณได้พูดวิดีโอคอลแล้วก็ได้สนทนานะคะภาษาอังกฤษกับเขานะคะคนที่คุยกับเราวันนี้ขอให้คุณคิดก่อนค่ะว่าเขาคือคุณครูของเราเขาคือคนที่เข้ามาฝึกเราทำให้เราเนี่ยมีความกล้าฉะฉานในการพูดภาษาอังกฤษแล้วเราก็มีความกล้าที่จะเลือกมีความกล้าที่จะตัดสินใจว่าผู้ชายคนนี้ดีหรือไม่ดีผู้ชายคนนี้ควรที่จะเอาไว้หรือจะตัดออกจากชีวิตดังนั้นนะคะคนที่จะเจอคนที่ดีนะคะอันนี้คือเคล็ดลับเลยนะคะยินดีด้วยสำหรับใครที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะเคล็ดลับก็คือคุณมีความกล้านะคะคนที่เขาเจอผู้ชายที่ดีนะคะเขาไม่ได้ว่าอาจจะไม่ได้เจอผู้ชายดีมาตลอดชีวิตแต่เขากล้าที่จะตัดผู้ชายที่ไม่ดีออกจากชีวิตต่างหากนะคะดังนั้นนะคะถ้าคุณรับรู้แล้วนะคะหรือคุณเริ่มรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ เขาหลอกคุณอยู่เขาดองคุณอยู่เขาหลอกใช้คุณอยู่นะคะเขาให้คุณมาเป็นแค่ holiday girlfriend อยู่คุณกล้าที่จะตัดผู้ชายคนนี้ออกแล้วก็กล้าที่จะเดินหน้าหาใหม่อันนี้แหละค่ะคุณก็จะไม่ต้องมานั่งดองอยู่กับเขา 4-5 ปีโดยที่คุณไม่ได้มีสถานะอะไรเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้นะคะขอบคุณแล้วก็ ขอให้ทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะในรักออนไลน์นะคะแน่นอนว่าคุณในที่นี้ที่ฟังอยู่จะต้องเป็นคนคนนั้นแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Madelen นั่นเองนะคะที่สวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะ ด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ นุ่มมากๆ เนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ ช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้น เรียบเนียนขึ้น ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วย ทาเป็นประจำเพียง 14 วันเท่านั้นนะคะ คุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะ ยิ่งเรานะคะอายุ 30 กว่าแล้วนะคะ เราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ แล้วอย่าง Madelen ตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะ ดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลย อยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้ เรียบเนียนแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้ กระจ่างใสแบบนี้ ต้องให้ Madelen ดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ